สวัสดีตอนบ่ายๆครับพี่น้องครับ ก่อนหวยออกวันนี้ ครับเราก็มา survey ผมมีหยังทายหรอกพี่น้อง survey แถว ในโดมนี่แหละ เดี๋ยวช่วงอ่า ใกล้ๆหวยออกจะมาไลฟ์สดอยู่พี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อประมาณบ่ายสาม จักบ่ายสาม สิบนาทีนี่แหละ สิบห้านาทีนี่แหละ เหตุการณ์ปกตินะครับ รอหวยออกครับพี่น้องครับ อากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ไม่มีแดดเลยครับ ขอให้เฮงเฮงรวยรวย วันนี้วันดี สิบหกกรกฎาคมบหนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ดเท่านั้นละเอา มันหมานเด้อพี่น้อง ไม่หนึ่งสี่ก็หนึ่งเจ็ดเท่านั้น คิดว่าหรอกว่า โอ้ ทางพุ่นใดยังกินวะ เออ หนึ่งสี่เท่านั้น หนึ่งสี่เท่านั้น โอเคไหม โอ้ หนึ่งสี่เท่านั้น โอ้ทำอะไรกัน สุดยอดเลยอ่ะ ตึกเลิศตึกเลิศ
หากับข้าวเที่ยง บ่มีเงินซื้อกับเขาแล้ว
เดี๋ยวแป๊วมาแล้ว เบิ่งพ่อใหญ่ละหวานแหกัน
ที่บอกอันนึงให้ฟังโทรไปเมื่อเช้าอันว่างเก้าโมงนี่ละ ที่ผัวว่าโอ้ยอันออกจากโคราชมาแล้วว่าซั่น
อ่า
ตัวไปอีกเจ้าหนึ่งอยู่นะอาชีระไหมเนาะ
โทรไปสิบเอ็ดโมง อยู่อันอ่างศิลาว่าซั่น
อาชีระ
อังศิลาใส่
ไม่ ชลบุรีพู้นแหล้วครับ
ชลบุรีอยู่แล้ว
ออกจากโคราชมาแล้วว่ามันฮอดโนนศิลาบ่น้อซั่นดอก
เขาว่าอยู่นี้เขาว่านี่อยู่บ้าน
หวายทะอัน
บ่บ่บ่อยู่ชลบุรี
บ่
วิดีโอข้อหากันเพิ่นเอารูปให้เบิ่งนะ
บ่ เอาจวด
อ่างศิลาพุ่นแหล้ว
เลิกเติบแล้วนี่
บอกไปว่ามา นิดหน่อยเขาอยากมาเล่นน้ำทะเลเพิ่นว่าก็เลยพาเขามา
เล็กหน่อยใส่ล่ะ
ลำเพียนลำเพื่อนเด้
บ่
เขาเจ้าอยู่พากันเล่นน้ำ
อู้
โรงเรียนเด้ เห็นป่าตรงนั้นเนาะ
มานบ่เนาะ
บ่เบิดแล้วบ่ป่าน้อง
ถ้ารุ่นเลข ใกล้ละ อีกชั่วโมงครึ่ง ฮะ โอ้สื่อตัวทีบตัวแดน สื่อค่ายอ่อนแล้วหนึ่งเจ็ด
อ๋ออ๋อเกิดที่ลาวใช่ไหม
ทกสออกซีหนึ่ง เลขคอยไปเมื่อไหร่ออมสินออกซีเก่า ไปเมื่อไหร่ซีหนึ่งซีเก่าไปเมื่อไหร่
เฮ้ยมันก็สิมานี่ล่ะพ่อ สิบสาม สิบสามสิบเจ็ดไปนี่ล่ะ ถึงยังไงมาป้าออกกับสิบหกกับสิบห้า
อ้าวแปดหามาใช้อีก อันนี้ยังนี่
มาได้เมี่ยงเลยมันแปดห้านั่น
ต้มหน่อใหม่
ต้มมื้อเช้าบ่ทันได้กินอยู่พอบ่ได้กินดอกต้มน้ำใหม่
แปดหายปรุงหลายๆ
ไม่ปติดเนาะ
ห้าห้าแปดแปดห้า
ตอนนั้นต้มไปอันเตานั่นก็ไฟก็บ่มีอยู่เนาะต้มต้มน้ำใหม่นะ
เงือดหลาย เฮ้ยเฮ้ยพูดอ่ะ
ไปแล้วพูดอ่ะ
อิหยัง อิหยัง คือบ่ ออกหมดบ่ เจ็บเกมกันไปเลย จบเกมกันไปเลย
สองรอบเลยปากก็นี่นะ
อ้าวเขียวพี่น้อง โอ้ยลมเย็นดี เสียงลม พัดมา ก่อนหวยออกวันนี้นะครับนี่ นะ สกสกมันมาเด้อพี่น้อง ก็ย่างเลาะอีกแถวนี้ จริงๆนอนเว้นก็ได้เด้อแต่ว่าบ่อยากนอน นอนแล้วบ่เกิดประโยชน์ โอ้ อ่ะพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม